ท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นสู่ท้องฟ้า ย่อมมีแสงเงินแสงทองปรากฏขึ้นมาก่อนฉันใด รุ่งอรุณแห่งอริยมรรคอริยผล ศีลก็ย่อมปรากฏขึ้นมาก่อนฉันนั้นนะครับ เยเนวะยันตินิพพานัง เยเนพุทธาเตสัญจะสาวกา เอกายเนนะมัคเคนะสติปัฏฐานะสัญญินา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และเหล่าอรหันตสาวกทั้งหลาย ดำเนินเดินไปสู่พระนิพพานด้วยเส้นทางสายใด เส้นทางสายนั้นคือสติปัฏฐานสี่นะครับ ก็คืออยู่ในตัวเรา กาย เวทนา จิต และธรรม เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งเป็นกระบวนธรรม ตั้งแต่หยาบที่สุด คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือมีสติในกาย ฐานกายรูปร่างหน้าตาที่เราเห็น เวทนาคือในส่วนของความรู้สึกนะครับ ทั้งทางกายและทางใจ เราจะมีเวทนาอยู่สองส่วน ทางร่างกายก็คือความทุกข์ความสุขทางด้านร่างกาย เหนื่อยร้อนอ่อนแข็งอดหิวอิ่มด้วยโรคเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ นั้นเรียกว่าเวทนาทางกายนะครับ ส่วนเวทนาทางใจคือความทุกข์ความสุขความเศร้าหมองความผ่องใสความอาลัยอาวรณ์ต่างๆ นี่ก็เรียกว่าเวทนา จิตก็คือสภาวะของใจเรานะครับ แล้วก็ธรรมคือสภาพความเป็นจริงที่ปรากฏอยู่ในขณะนั้นๆ อย่างเช่น อนิจจังทุกขังอนัตตาความเปลี่ยนแปลงความเกิดดับเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วสติปัฏฐานสี่ก็จะลำดับตั้งแต่หยาบที่สุดก็คือฐานกาย เวทนาละเอียดขึ้นมา จิตละเอียดขึ้นมา จนกระทั่งเข้าถึงธรรมนะครับ นี่คือทางสายเดียวที่มีอยู่ในตัวเราและเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ที่เราจะเดินทางไปสู่ปลายทางในการประพฤติปฏิบัติธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกไว้นะครับ นั่นคือพระนิพพานเป็นที่สุด ทีนี้เรามาทบทวนดูชีวิตของตัวเรานะครับญาติธรรมว่า เราเคยถามตัวเองสักครั้งหนึ่งบ้างหรือไม่ว่า จุดหมายปลายทางที่แท้จริงสิ่งจริงๆที่เราต้องการนะหรือว่าปลายทางของชีวิตที่แท้จริงมันอยู่ที่ตรงไหนอยู่จุดใด ถ้าตราบใดที่เรายังตอบปัญหานี้ยังไม่ได้นะครับ ตราบนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิตดำเนินเดินไปด้วยความลังเลความสงสัย ไร้จุดหมายนะครับ ปลายทางเราไม่รู้ว่าเราจะไปล้มไปตายไปเสียชีวิต อยู่ ณ ที่แห่งหนตำบลใด เรารู้แหละว่าอนาคตแน่นอนเราก็คือต้องป่วยแล้วก็ตาย แต่เราจะตายเมื่อไหร่ ตายด้วยวิธีใด ตายด้วยท่าใด สถานที่ไหน สิ่งเหล่านี้เราไม่อาจจะล่วงรู้ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่อริยบุคคล ฉะนั้นแล้วชีวิตของเรามันก็เหมือนดำเนินเดินไปด้วยความลังเลสงสัยไร้จุดหมายปลายทาง เหมือนคนเดินไปในที่มืดนะครับ มืดมาก มองไม่เห็นแม้กระทั่งลายมือของตัวเอง มองไม่เห็นอันตราย แม้ตั้งอยู่เฉพาะหน้าตน หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เปรียบเสมือนนก ที่มันบินวนเวียนอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล หาฝั่งไม่เจอ หาฝั่งไม่พบ สุดท้ายแล้วก็ต้องตกลงไปตายในมหาสมุทรนั้น ทีนี้ถ้ามีคำถามว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่ทุกคนต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวของท่านเอง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะแสวงหาความสำเริงสำราญ ความสนุกสนานเพลิดเพลินเจริญใจ ในด้านรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสอารมณ์ ความเป็นหญิง ความเป็นชายกับทรัพย์สินต่างๆ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งเหล่านั้น หรือแสวงหาสิ่งเหล่านั้นให้กับชีวิตไปวันหนึ่งๆ เพื่อรอความตายเท่านั้นเองนะครับ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมาลุ่มหลงมัวเมา ตกเป็นทาสของโลก ลาภยศสรรเสริญสุขนินทา นะฮะ ฟูฟูแฟบแฟบกวัดแกว่งไปมา ติดใจในรสของกามคุณอารมณ์ กินกามเกียรติ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทาสของชีวิตนะครับ แต่เราจะเกิดมาใช้ชีวิตอย่างไร มันก็อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่กำลังสติปัญญาบารมีของเรา เราไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อศึกษาเล่าเรียน ทำการทำงานตั้งหลักปักฐาน มีครอบมีครัว มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง แล้วก็แก่ เจ็บ สุดท้ายแล้วก็แบมือลาโลกนี้ไป กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ให้ผู้อยู่หลังได้กล่าวถึง สุดท้ายแล้วเวลาก็เจือจางกลืนกินทุกอย่างหายไป ไม่มีใครที่จะมานั่งจดนั่งจำชีวิตใครได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องมีอนาคตแบบเดียวกันก็คือคนตาย ต้องเจอชะตากรรมแบบเดียวกันทุกๆคนก็คือเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์ทรมานอยู่ไม่ไหวก็แบมือลาโลกนี้ไป ถ้าเราเกิดมาเพียงแค่นั้นนะครับ ดังที่กล่าวมา มันก็เท่ากับว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในสังสารวัฏเท่านั้นเองเหรอฮะ หรือว่าเกิดมาเป็นเหยื่อของหนอน เป็นเหยื่อของเชื้อโรค เป็นเหยื่อของแบคทีเรีย เชื้อโรคเชื้อราต่างๆ ที่ชอนไชอยู่ในตัวเราตลอดเวลา ไปชาติชาติหนึ่งเท่านั้นเอง คือโดยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองให้พ้นไปจากโลกนี้ได้ แม้จะมีเงินทองมากมายกองเป็นภูเขา มันก็ไร้ความหมายนะครับ คือมันไม่มีเป้าหมายในชีวิตที่แท้จริง มีมันก็เหมือนไม่มี สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ ทุ่มเทแรงกายมาทั้งชีวิตจิตใจ ก็ต้องทิ้งไว้เบื้องหลัง แม้แต่ตัวเราเองก็ต้องเอาไปเผาไฟ แล้วอะไรที่จะเป็นแก่นสารสาระที่แท้จริงให้กับชีวิตนี้ ในที่สุดแล้วมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ผู้เป็นบรมครูของเรา เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ที่มาตอบโจทย์โจทย์นี้ มาแก้ปัญหานี้ว่าเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่อที่จะปลดเปลื้องพันธนาการ โซ่ตรวน เครื่องร้อยรัดที่มันผูกมัดจิตใจของเราไว้ ทุกวันนี้เราไม่มีอิสระนะฮะ เราเป็นทาสของโลกธรรม มีลาภ มียศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีทุกข์ มีสุข หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา รับใช้กามคุณอารมณ์ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ รับใช้โลก สิ่งเหล่านี้มันเป็นโซ่ตรวน เครื่องร้อยรัดผูกมัดใจเราให้จมอยู่กับโลก เราเกิดมาเพื่อที่จะแก้ไขตรงนี้ สลัดสละ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติทั้งหมดเพื่อโบยบินไปสู่ความเป็นอิสระเสรี เกิดมาเพื่อปลดปล่อยตัวเอง ให้พ้นจากอำนาจ พ้นจากการครอบงำของกิเลสตัณหาราคะต่างๆ ที่มันทำให้เราทุกข์ทรมาน ต้องระหกระเหิน ซัดเซพเนจรอยู่ในสังสารวัฏนี้ไม่มีวันจบสิ้น เราเกิดมาเพื่อพัฒนาชีวิตและจิตวิญญาณ ให้สูงขึ้นดีขึ้นเจริญขึ้นยกระดับจิต ขึ้นสู่ฐานะอันสูงสุดนะครับ เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะขึ้นไปให้ถึงได้ เป้าหมายนั้นก็คือการพากเพียรชำระจิตให้บริสุทธิ์ ทำใจให้ผ่องใส แล้วเกิดพลังพาชีวิตจิตวิญญาณนี้ก้าวข้ามแดน แห่งความมืดมนอนธการของชีวิตไป เข้าถึงจุดจบของชีวิตให้ได้ ปิดฉากของชีวิตนี้อย่างไม่ต้องกลับมาทุกข์อีก พาชีวิตไปถึงที่สุดแห่งความทุกข์ คือพระนิพพานนะครับ นั่นก็คือจบวัฏสงสาร ไม่ต้องมาแก่มาเจ็บมาตายมาสร้างภาระรับผิดรับชอบเจ็บไข้ได้ป่วย สารพัดปัญหาที่มันเกิดขึ้น เรียกว่าวัฏสงสาร วัฏฏะแห่งน้ำตา สุดท้ายแล้วทุกเรื่องนะครับ จบลงด้วยการสูญเสีย จบลงด้วยการพลัดพราก จบลงด้วยการร้องไห้คร่ำครวญ จากการจากไปของบุคคลที่เรารัก ลูกตายเสียเมียตายจาก พลัดพรากจากของที่รักของที่เพลิดเพลินเจริญใจ ตายทั้งๆ ที่ไม่อยากตาย เพราะไม่เคยเตรียมตัว เพราะไม่เคยเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้เลย พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า นิพพานก็มีอยู่ ทางไปนิพพานก็มีอยู่ เราตถาคตผู้ชี้ทางไปนิพพานก็มีอยู่ ถ้าพวกเธอทั้งหลายไม่เดินไปทางเนี้ย ไม่ทำตามเนี่ย แล้วจะไปนิพพาน จะนิพพานได้อย่างไร ธรรมชาติใดที่ทำให้จิตสงบระงับจากนิวรณธรรม ถีนมิทธะ อุทธัจจะ กุกกุจจะ วิจิกิจฉา สักกายทิฏฐิ ศีลพรตต่างๆ และเครื่องขัดขวาง การที่จะทำให้จิตมุ่งหน้าไปสู่ความดี เหมือนเราเดินทางบนถนนแล้วมันมีไม้ล้มขวางทางเอาไว้ นั่นคือสภาพของคำว่านิวรณ์ คือเครื่องขวางกั้น ไม่ให้จิตบรรลุสู่ความดี ธรรมชาติใดที่ทำให้จิตสงบระงับจากนิวรณ์ได้ ธรรมชาตินั้นชื่อว่าสมถกรรมฐาน คือสมาธินะฮะ สมถะตั้งอยู่บนความสม่ำเสมอ ในการภาวนา ไม่ว่าจะเป็นพุทโธ สัมมาอรหัง ยุบหนอพองหนอที่มั่นคง ตั้งมั่นอยู่อย่างนั้น จิตสงบลงได้ อันนั้นชื่อว่าสมถกรรมฐาน ธรรมชาติใดที่ทำให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง ในสภาวธรรมของรูปนาม เข้าใจอย่างจริงๆ ไม่ต้องอาศัยตาดูหูฟังอีกต่อไป คือเข้าถึงใจ เกิดสภาวธรรมอันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้น ธรรมชาตินั้นชื่อว่าวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ธรรมชาติใดที่ทำจิตให้สงบระงับ จากนิวรธรรมทั้งหลายทั้งปวง ธรรมชาตินั้นชื่อว่าสมถกรรมฐาน ธรรมชาติใดที่ทำให้เกิดความรู้แจ้งแทงตลอดเห็นจริงในสภาพธรรม เห็นรูปนามว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ธรรมชาตินั้นชื่อว่าวิปัสสนากรรมฐาน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ จะถือเอาความรู้และความไม่รู้เป็นประมาณในการศึกษาธรรมะ ในการเรียนรู้ธรรมะไม่ได้ จะถือเอาความรู้และความไม่รู้มาเป็นบรรทัดฐานกำหนดกฎเกณฑ์ ว่าผู้นั้นได้ธรรมะระดับนั้นระดับนี้ไม่ได้ พระพุทธองค์ยึดเอาการละกิเลสนะครับ การปฏิบัติธรรมเป้าหมายคือการละกิเลส โลภะโทสะโมหะเบาบางลงนั่นแหละ จึงจะยึดถือเป็นประมาณว่าคนนั้นมีธรรมะในระดับนั้นระดับนี้ และเป็นประมาณที่จะบอกว่าจะเข้าถึงอริยชนบรรลุธรรมได้ในระดับไหนนะครับ ไม่ได้ยึดเอาว่าเกิดฤทธิ์เกิดเดชดำดินบินบนเกิดอภินิหารต่างๆ อันนั้นไม่ใช่ แต่เขาวัดกันที่ว่าใครละกิเลสได้มากกว่ากัน เพราะว่าเป้าหมายของพระพุทธศาสนาเพื่อปิดฉากความเป็นมนุษย์หยุดการเดินทางท่องเที่ยวในสังสารวัฏนี้ต้องนิพพานเท่านั้นนะครับ ตรงข้ามกับกิเลสอารมณ์ทั้งหมด ตรงข้ามกับรูปนาม ตรงข้ามกับความเป็นคู่ทั้งหมด โลกนี้มันอยู่เป็นคู่ๆนะครับ มีได้มีเสีย มีดีมีชั่ว สูงต่ำดำขาวเป็นคู่หมด ต้องออกไปอยู่ฝั่งตรงข้ามคือฝั่งโน้น ฉะนั้นแล้วการถึงพระนิพพาน การที่จะจบภพจบชาติในสังสารวัฏนี้ ก็ต้องนิพพานเท่านั้น ถึงจะไม่กลับมาเกิดอีก ฉะนั้นแล้วการถึงนิพพานได้นะครับ ก็ต้องอาศัยการละกิเลสหมดเป็นสมุจเฉทประหารถึง 100% นะครับ เรามาดูว่าปกติของพระอริยเจ้า ของพระอริยชน ของคนที่เป็นอริยบุคคลทั้งหลาย ท่านเหล่านั้นมีปกติเป็นอย่างไร ปกติของท่านเหล่านั้นก็คือทำในสิ่งที่คนธรรมดาทำได้ยาก คนอื่นทำได้ยาก อดทนในสิ่งที่ผู้อื่นทนได้ยาก เอาชนะในสิ่งที่ผู้อื่นเอาชนะได้ยากนะครับ ท่านจึงได้รับสิ่งที่คนทั้งหลายรับได้ยาก นั่นก็คือวิมุตติสุข นั่นก็คือยกระดับขึ้นไปที่เหนือดีเหนือชั่ว เหนือบุญเหนือบาป เหนือทุกข์เหนือสุข เหนืออดีตเหนืออนาคต อยู่ปัจจุบันขณะตลอดเวลา ปุถุชนคนทั่วไปมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตา แสวงหาเพื่อความมีความเป็น คือหาสิ่งที่มี ได้มาแล้วก็ลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับสิ่งที่มีที่เป็นเหล่านั้น อันนั้นคือปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป แต่โลกุตตรชน หรือว่าผู้ที่อยู่เหนือโลกธรรม มุ่งแสวงหาสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่ไม่สามารถที่มองเห็นได้ด้วยตานะฮะ มุ่งแสวงหาสิ่งที่ไม่มี แล้วก็อยู่กับสิ่งที่ไม่มีนั่นแหละนะครับ นั่นก็คือเบาสบายผ่อนคลาย จากการรบเร้าของกิเลสอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง มีอยู่ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ได้พูดคุยกับพระราหุล ซึ่งเป็นลูกชายนะครับ พระราชโอรสก็มาบวชด้วยกัน พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนราหุล เธอจงทำใจให้เหมือนแผ่นดินเถิด เพราะเมื่อใดที่เธอทำใจให้เหมือนแผ่นดินได้อยู่เสมอเป็นประจำอยู่แล้ว เมื่อใดที่ได้รับการกระทบกับอารมณ์ ที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ดี อารมณ์ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่มากระทบเราอยู่ตลอดเวลา การกระทำคำพูดของคนอื่นที่มันมีต่อเรา หรือว่าโดนจากสภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ชอบที่ชังก็ตาม ถ้าทำใจให้เปรียบเสมือนแผ่นดินอยู่เสมอ อารมณ์เหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะทำจิตของเธอให้หวั่นไหวได้ราหุล เปรียบเหมือนคนทั้งหลาย ทิ้งของที่สะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ถ่ายอุจจาระบ้าง ถ่ายปัสสาวะบ้าง บ้วนเสลดน้ำลาย เทของสกปรกลงบนแผ่นดิน แต่แผ่นดินก็ไม่รู้โกรธ ไม่รู้ขัดเคือง ตัวแผ่นดินนั้นจะอึดอัดระอาใจและรังเกียจสิ่งของที่ผู้คนทิ้งลงไปบนแผ่นดินนั้นก็หาไม่ได้ ราหุล ถ้าเธอทำใจให้เหมือนแผ่นดินเป็นประจำอยู่เสมอได้เช่นนี้แล้ว อารมณ์ทั้งหลายก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้ ไม่สามารถที่จะครอบงำจิตของเธอได้